อ่ะ นักเรียนคะคลิปนี้เรามาดูการแก้โจทย์การอินทิเกรตนะในเรื่องของความเร็วความเร่งนะคะ เราเคย diff ระยะทางได้ความเร็ว diff ความเร็วได้ความเร่งทีนี้ถ้าเป็นอินทิเกรตมันจะย้อนกลับนะอินทิเกรตความเร่งจะได้ความเร็ว อินทิเกรตความเร็วจะได้ระยะทางนะดูสถานการณ์โจทย์ข้อนี้ เขาบอกกำหนดสมการความเร็วมาเป็นตัวนี้นะคะ เขาถามหาระยะทาง เพราะกระบวนการแก้ปัญหาของเราเนี่ยนะคะเราก็เริ่มต้นที่ concept ตรงนี้นะคะ อ่าอินทิเกรตความเร็วเราจะได้อะไรคะระยะทางดังนั้นโจทย์เขากำหนด วี ที มาให้เราก็อินทิเกรต วี ที นะได้ S นะคะ S ที่ได้ออกมานะในรูปของสมการ ตัวนี้นะคะ อ่า S เท่ากับ t อ่าอินทิเกรต t กำลังสามได้ t กำลังสี่ส่วนสี่อ่าลบสาม t บวกสี่ c ตัวนี้ไม่เป็นประเด็นเพราะว่ามันมี t หนึ่งเท่ากับสอง t สองเท่ากับอะไรคะ เท่ากับสามดังนั้นนะระยะทางที่โจทย์เขาต้องการนะระยะทางที่โจทย์ต้องการในช่วงนี้เราก็สามารถแทนค่าลงไปนะคะจะเห็นว่า อ่าเราได้ s แล้วตอนแรกเราแทน t เท่ากับสามเป็นระยะอ่า t ช่วงที่สองช่วงที่หนึ่งคือ t เท่ากับสองนี่เราก็แทนค่าลงไปนะคะ เมื่อเราแทนลงไปให้นักเรียนสังเกตนะว่าค่า c ของเรานี่มันยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบไม่ได้แทนค่าอะไรเลยเพราะฉะนั้นแต่ตัวนี้มันสามารถบวกลบกันได้นะอ่าทีนี้อ่าแปดสิบส่วนสี่ลบเก้าลบสิบหกส่วนสี่บวกสิบหกนี่มันก็จะได้ห้าสิบสามส่วนสี่อ่า นี่คือระยะทางที่ได้นะคะอันนี้มีหน่วยเป็นอะไรคะเป็นเมตรเพราะฉะนั้นในลักษณะโจทย์แบบนี้นะถ้าเป็นทีสองช่วงให้หาระยะทางเราก็ไม่ต้องแทนค่าหา c ให้ยากนะคะเพราะมันจะหักล้างกันไปหมดพอดี อ่าต่อไปสถานการณ์ข้อสองนะคะอย่าลืมว่า อินทิเกรตความเร็วเราได้ระยะทางในข้อนี้เขากำหนดความเร่งมาให้ก็เราก็อินทิเกรตความเร่ง มันจะได้อะไรคะ ความเร็วนั่นเองนะมันจะได้ความเร็วเพราะฉะนั้น concept ตรงนี้เราก็มาใช้แก้ปัญหาในโจทย์ข้อนี้นะคะเริ่มต้น อินทิเกรต ความเร่งได้ความเร็ว เพราะฉะนั้น วี ที ก็คือการอินทิเกรตอะไรคะ ห้า ที บวกหนึ่ง ดี ที นะ หรือ วี ที ของเราอยู่ในรูปที่อินทิเกรตออกมาตัวนี้จะได้ ห้า อินทิเกรต t t กำลังสองส่วนสอง อินทิเกรตหนึ่งได้ t แล้วก็จะบวกสี่นะคะได้สมการตัวนี้ออกมานะ อ่าทีนี้นักเรียนนะคะ เมื่อได้สมการนี้แล้วนะโจทย์เขาบอกว่า t เป็นศูนย์ v เป็นศูนย์เมื่อ t เท่ากับศูนย์แปลว่า อ่าตรงนี้ค่า t เราแทนลงไปศูนย์ตัวนี้บวกศูนย์บวกสี่นะซึ่งเท่ากับศูนย์นั่นก็แสดงว่าค่า c ของเราเป็นอะไรฮะเป็นศูนย์ดังนั้น สมการความเร็วที่อยู่ในรูปพร้อมใช้ก็จะได้เป็น วี ที เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ ห้า ที กำลังสองส่วนสองบวก t นะคะอ้าวต่อไปทีนี้โจทย์เขาบอกว่าขณะที่ t เท่ากับ สี่นะขณะที่ t เท่ากับสี่ความเร็วเป็นเท่าไหร่ ก็ วี สี่ นะห้าคูณสี่ยกกำลังสองส่วนสองบวกสี่ อ่าสี่ สี่ สิบหกหารสองเป็นแปด แปด ห้า สี่ สิบเป็นสี่สิบสี่นะคะหน่วยก็จะเป็นหน่วยระยะทาง ต่อ อ่าหนึ่งหน่วย อ่าเวลานะคะหนึ่งหน่วยเวลานะคะ อาจจะเป็นเมตรต่อวินาทีนะเป็นกิโลเมตรต่อวินาทีอะไรประมาณนี้นะคะ ขอให้นักเรียนดูอีกครั้งนะคะ อย่าลืมว่าใน การอินทิเกรตนี้นะ อินทิเกรตความเร่งจะได้ความเร็วอินทิเกรตความเร็วจะได้ระยะทาง อินทิเกรตความเร่งได้ความเร็วอินทิเกรตความเร็วได้ระยะทางซึ่งมันย้อนกลับถ้าเรา diff ระยะทางจะได้ความเร็ว diff ความเร็วจะได้ความเร่งอินทิเกรตความเร่งได้ความเร็วอินทิเกรตความเร็วได้ระยะทางโอเคนะคะ